คพร้อมนะคะครับห้าสี่สามหาอะวันนี้พูดได้เต็มปากเต็มคำแล้วค่ะกับทีมของเราหนาเปิดมาก็เล่นมุกเลยเพื่อเปิดแบบว่าคันเซ็ตแล้วว่าสองเราสองคนจะได้เล่นเรื่องหนีอ่ะที่มาโปรเดย์นัการ์ดชื่อว่าแมนสวงครับครับแมนสวงครับผมก็ได้ดูกันสิงหาคมนี้ครับ2023 ที่เราบอกว่าเคยหมดไว้รวมคนแบบว่าสุดยอดทั้งหมดก็เลือกเรียกว่าเลือกวัตถุดิบที่คิดว่าดีที่สุดเหมาะที่สุดอาจจะให้บางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยดาราบางท่านอาจจะไม่รู้จักแต่ในในทีมเราคิดว่าคือนักแสดงที่เหมาะกับบทบาทนี้และจะถ่ายทอดได้ดีที่สุดผมเชื่อว่าถ้าเอามารวมกันแล้วถูกการปรุงที่เราตั้งใจแล้วเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปครับมันจะกลายเป็นจานอาหารเป็นหนังที่ คน,น,นได้ดูอ่ะน่าสนใจแล้วก็มีคาแรคเตอร์มีความอิ่มเอมมีรสชาติที่จัดจ้านไม่เหมือนไม่เหมือนใครครับเพราะวลมกล่อมกลมกล่อมด้วย<ม>อร่อยด้วยครับเพราะว่าพวกเราแล้วก็ทีมอ่ะ Beyond Cloud เชื่อว่าถ้าเกิดว่าพื้นฐานดีอ่ะงั้นสิ่งสิ่งที่ออกมาเลยผลงานเนี้ยมันน่าจะดีแน่เลย<ม>แล้วทีมทั้งหมดก็คือแบบแน่นปึกกันมากๆครับก็คล้ายที่พี่ปอนพูดรวมคนเก่งเราก็ขอความรู้จากพวกเขาครับ เรารู้สึกไงบ้างพอนักแสดงแบบว่าเขามาร่วมกันถึงมอะไรเงี้ยมันจะได้พัฒนาฝีมืออะไรของเราเยอะอ้โหมันแบบว่าอย่างล่าสุดที่พวกเราไปรีทิลกันคือไปอ่านบทรวมๆกันเงี้ยคือมันยากมากอ่ะกับกับการที่แบบว่าจะจะขอคิวทุกคนมารวมกันแล้วก็มานั่งอ่านบทไปพร้อมๆกันแล้วก็มีคนนั่งนั่งภาคต่างๆเงี้ยแล้วก็ทุกๆครั้งที่นักแสดงอาชีพครับเขาพูดบทขึ้นมามันรู้สึกเหมือนแบบส่งพลังมาให้กับพวกเราด้วย แล้วเราก็มีกําลังใจว่าแบบเออมันดีเนาะมันแบบสนุกอตองการรอคอรแน่นอนครับแน่นอนครับหากเจออะไรนี้พิเศษหลายคนอาจจะแบบว่าคาดหวังเลยจะเห็นว่ามือมันจะแบบว้าวอะไรคือมันจะมีความในความคิดผมนะมันจะมีความสวยงามมีความตื่นเต้นมีความน่าค้นหา แล้วก็มีความหล่อยอยู่ในน,นั้น <c oughs> ขอเล่นมุกหนึง <c oughs> แต่ม่มันจะมีในหลายอย่างอยู่ในนั้นนะจริงๆครับมันไม่ใช่แค่เรื่องความสวยงามของวัฒนธรรมอย่างเดียวหรือว่าเนื้อเรื่องที่เข้มข้นอย่างเดียวแต่ถ้าดูทั้งเรื่องเนี่ยผมผมคิดว่ามันจะเป็นอะไรที่ทําให้รู้สึกอุ่นต่อให้เป็นหนัง <c oughs> เพียงแค่สองสามชั่วโมงก็ตามครับครับก็ถึงนานี้เนาะฝากนะเนาะนักรียคนอิติอนนย้มได้ไหมคะแต่ว่าล่กใหญ่ยังไงบอกได้ถ้ามาขนาดนี้แล้ว อาหน้าที่โปรแตาพี่รูต่อไปรอดูดีกว่าครับไม่ไม่อยากจะไปโดนหยิกตอนลงไปแต่แต่ก็เป็นเป็นหลายคนที่ว้าวว้าวแน่นอนเพราะว่าแบบอย่างตอนที่เราได้รู้ชื่อแล้วก็แบบรวมตัวกันตอนลิสต์ดูเนี่ยพวกเราก็แบบคนนี้เหรอเนี่ยโอ้คนนี้เลยหรอแล้วแล้วพอได้มารวมกันหรือแบบว่า พอได้อยู่ตรงนั้นน่ะรู้สึกว่าแบบทุกอย่างมันทรงพลังมากอะ่ะอ,อย่างแบบอย่างพุ่มกับของพวกของพวกเราคือพี่เน็ตคือไม่น่าเชื่อว่าแบบเขาเขาทำหนังที่โปรชอบมากมากครับก็คือคอมมีบายูเนมแล้วทีเนี้ยเขาได้มาร่วมงานกับพวกเราอะ่ะแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเขาเคยทํางานกับฝั่งฟากนั้นมาแล้วอะ่ะงั้นเขารู้ข้อดีข้อข้อเสียหรือว่าอะไรที่มันน่าสนใจแล้วเขาเอามาใช้กับเรื่องเราอะ่ะเราก็รู้สึกว่า,ามันน่าสนใจเราคาดฝังแ่ว่า กระแส,สผมผมไม่ได้คาดหวังในเรื่องว่าว่าต้องโด่งดังขนาดไหนเหมือนตอนทํากินพอใช่ไหมแต่ว่าผมแอบ,บแคบบ่แอบจินตนาการเล็กๆเหมือนตอนสมัยเด็กๆเราเหมือนโรงเรียนพาไปดูหนังไทยหรือพ่อแม่รู้สึกว่า,อ,าอยากให้ดูเรื่องนี้จังอะไรเงี้ยเราคาดหวังว่าเรื่องนี้น่าจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ทําให้ความรู้สึกนั้นอะ่ะมันเกิดขึ้นกับวัยรุ่นตอนต้นตอนกลางตอนปลายอีกครั้งอะไรอย่างเงี้ย เพราะอย่างหลายคนก็ไม่รู้จักการรำหรือว่าเครื่องดนตรีไทยและสมัยนี้หรือว่าแบบแม้แต่แบบเมืองอื่นๆหรือชาติอื่นเนี้ยก็คิดว่าเรื่องนี้น่าจะเป็นเนื้อเรื่องที่ให้ทุกคนเข้าใจในแบบเดียวกับเราที่เราจะสือ่อเชื่ออย่างนั้นนะครับเพราะว่าหลายๆคนที่มาอ่านก็เขาก็เห็นตรงกันว่าโอเคเขาเข้าใจได้โดยโดยการที่แค่อ่านในครั้งเดียวเนี่ยก็คิดว่าน่าจะเป็นสิ่งที่เข้าถึงได้กับ ทุกที่ทุกคนเลยอ่ะพี่มาย31เนาะสามสิอ็ดสามสิเอ็ดูผิดหรือว่าอ่านมาผิดหรือเปล่าขอโทษขอโทษสิบสเนาะสามบเอ็ดครับสาครับครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับวันเกิดปีนี้ครับพี่ไหมครับโอ้ก็น่ารักมากๆจริงๆมันเป็นปีที่มีการเติบโตจากแฟนๆที่ให้เกียรติเราแล้วก็เข้ามาในพื้นที่ของความสุขซึ่งกันและกันมากขึ้นกว่าปีที่แล้ว คือทุกปีตลอด10กว่าปีที่ผ่านมาที่มีแฟนๆกลุ่มเล็กๆกลางใหญ่อะไรเงี้ยคือดีทุกปีอยู่ละส่วนปีนี้เป็นอีกปีหนึ่งที่มันเห็นเป็นรูปธรรมชัดใหญ่ขึ้นตอบเป็นความรู้สึกยากแต่เรารู้สึกอิ่มเอมที่ได้ชวนคนที่เรารักทั้งครอบครัวจริงๆของเราแล้วก็ครอบครัวที่สองที่เข้ามามาทำบุญร่วมกันไอ้ที่สำคัญก็คือได้ส่งต่อเงินบริจาคทั้งหลายแหล่ไปให้ทางศิริราชทางทางทางคนที่เขาต้องการ ไอ้ช่วยเหลือคนผมว่ามันเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ผมมีความสุขมากครับผ<อ> <c oughs> มก็ไม่บุญไหมไม,ไม่แน่ใจแต่หลอ่อไหมไม่แน่ใจเหมือนกัน <c oughs> แต่ว่าก็ก็ดีมันมันเป็นมันลิ้นพันกันเลย <c oughs> มันเป็นความอิ่มเอมที่ว่าเราได้ชวนคนมาร่วมทําสิ่งดีๆเพื่อแชร์ให้คนอื่นคือ <c oughs> จริงๆแล้วเนี่ยหลายเลเยอร์ของสังคมมีความขาด ของเรื่องโอกาสเยอะครับไม่ว่าจะสังคมไหนยากดีมีจนบางคนอาจจะขาดเรื่องสุขภาพเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเราเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยเติมเต็มได้บ้างก็ดีถ้าเราเป็นตัวอย่างได้เติมเต็มในจุดนั้นแล้วคนทําตามก็ก็มีความสุขมากนลครับสาวสิบเอ็ดแล้วมีอะไรของฝากให้ตัวเองไหมคะยังไม่มีเลยครับคือแชร์กีตาร์ตัวหนึ่งว่าจะซื้อมีคนซื้อตัดหน้าไปก่อนอเลยอด<อ>คนคน,นั้นไม่ไม่รู้<อ>เลยครับไม่รู้เลยแต่ว่า ก็เลยยังไม่มีเพราะว่าในลูปของการทํางานมันปะทะช่วงวันเกิดพอดีก็คงเป็นเรื่องของงานครับที่เป็นเรื่องของขวัญชิ้นใหญ่ใหญ่เดี๋ยวค่อยว่ากันพองานเสร็จคงเป็นเป็นอีกของขวัญหนึ่งที่ผมจะได้แกะคงได้แกะไปพร้อมๆกันด้วยเพราะว่าเรื่องนี้ตั้งใจมากจริงๆครับโอให้อะไรครับโผก็ให้ความตั้งใจในการทํางานอย่างเต็มที่ครับเพราะว่าคือพวกเราไม่ได้มีเวลาไปแบบ ไปเอ็นจอยไลฟ์ขนาดนั้นเลยเนี่ยโซนใหญ่จะเจอกันกันทุกวันแล้วก็แบบทํางานกันทุกวันเนี่ยเพราะว่าแบบโปรเจกต์มันเยอะมากก็อย่างที่ทุกคนเห็นอะไรเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเสร็จจากวันนี้พี่มาก็ต้องบินไปร่วมงานทีออที่ปารีสแล้วก็บินต่อไปอีกประเทศหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาอุบไว้แต่เป็นเกี่ยวกับ Beyond c อนคลแน่นอนครับผมโปรเจกต์มันเยอะพอยมีโมเมนต์กาจให้ทำตลอดอยู่รับ โปรเจกต์ของทีมเรามีที่โปรเจกต์อันนี้คือโปรเจกต์ใหญ่วันนี้ที่เราแถลงไลน์ไปแต่ระหว่างทางจะมีโปรเจกต์ย่อยมีอีเวนต์มีอะไรอีกเยอะเยอะมากๆเลยครับซึ่งผมบอกไม่ได้จริงๆเพราะว่าให้คำสัญญากับข้างๆเขาไว้แล้วก็รอติดตามเร็วๆนี้ครับเพราะว่าเหมือนเหมือนเห็นแฟนๆเขาแบบว่าก็คุยเรื่องฉาดวันเกิดให้กับโปก็ โปก็รอติดตามเหมือนกันเพราะแบบโผแบบโปยังจําวันที่แบบวันที่มีแฟนคลับเคย<อ> ح, เคยจัดให้วันนั้นี่ยแบบยังเป็นกลุ่มเล็กเกนี่ยเพราะว่าแล้ววันนี้กลุ่มมันใหญ่ขึ้นกว้างขึ้นคือเหมือนแบบเหมือนเราเดินกันมาไกลมากอะทั้งทีมเบียนคาร์เงี้ยแล้วจู่จพอหันไปแล้วก็แบบเฮ้ยมันโผมีคนเดินตามพวกเรามันเต็มเลยแล้วก็แบบ เราแลกเปลี่ยนความรักกันมาตลอดอ่ะเราก็รู้สึกว่าเออนี่คือช่วงโมเมนต์ที่ดีสุดในชีวิตโปนะคือโปรู้สึกว่าระบบกับทีมด้วยคือเขาทํางานแบบเขาเลือกที่ผลงานเลือกที่ชิ้นงานที่เหมาะสมกับพวกเรามามาก่อนมากมากกว่ามองแค่เม็ดเงินอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่านี่คือช่วงเวลาที่แบบสนุกมากได้ทําอะไรเยอะมากอืมักจับายแฟชั่นเนาะารสคนนดิเห็นอะไรว้าวใหม่ๆอคือพอดีว่า จริงๆคือเหมือนโปก็เขาถามเก่งนี่นะให้เวลาทำกันบ้านมาดีคือจริงๆก็คือถ้าโปไม่ติดภารกิจที่ที่ไทยก็อาจจะได้ไปด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่าอย่างวันนั้นโปก็มีงานที่พารากอนกับพี่อั้นครับก็ส่วนที่มายก็ไปไพรสก็อย่ากให้ทุกคนติดตามครับให้กำลังใจเราสอคนกันสองพันแฟนๆก็แบบคุณใจเค่ไหร่มจแล้ว ภูมิใจแค่ไหนอ้อ oh. ิ่มเอมและภูมิใจมากคือไม่ไม่เคยถามคําถามเรื่องความภูมิใจกับตัวเองเลยเนาะแต่ว่าระหว่างทางคือมันเป็นเรื่องของความสุขของแบวตาของฟีดแบ็กที่ได้เรื่องของเอเนอร์จีเรื่องเรื่องดีๆที่มีให้กันอาจจะมีเรื่องไม่ดีบ้างแหละจากคนบางกลุ่มแต่สุดท้ายมันคือมวลทั้งหลายแหละที่ที่คือการกิฟต์แล้วก็เทคกันมาผมคิดว่าความภูมิใจของผมถ้าตอบก็ภูมิใจมากมการได้เป็น คนคนหนึ่งที่สร้างความสุขในวงกว้างได้การเป็นคนคนหนึ่งที่มีปากเสียงกระบอกเสียงเพื่อบอกให้สังคมทําในสิ่งที่เราคิดว่าดีแล้วก็แชร์บางอย่างให้คนอื่นที่ขาดได้ก็ภูมิใจมากครับก็อย่างเช่นเมื่อกี้พี่หมายพูดถึงกลุ่มกลุ่มคนที่เขาอาจจะอาจจะพูดด้วยความสะใจอะไรเงี้ยคืออย่างอย่างที่โบเคยบอกไปว่าแบบโบโบเคยบังเอิญเข้า ทวิตเตอร์หรือว่าแบบสื่อโซเชียลเงี้ยแล้วก็เจอแฮชเพจที่เกิดขึ้นกับเราครับขนาดโปว่าโปเป็นคนที่แบบไม่ค่อยแคร์อะไรอะโปยังรู้สึกเลยแล้วโปก็เหมือนแบบอาบน้ําอยู่อะแล้วมันก็ยังแบบติดอยู่ในใจเนี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออคือเข้าใจเลยว่าคนคนที่อยู่เบื้องหน้าอย่างเงี้ยเขาแบบว่ามันเป็นโรคซึมเศร้าได้ง่ายมากเพราะว่าคือคือเหมือนพอเขารับไปแล้วอะทั้งๆั้งที่คนพูดเขาอาจจะพูดด้วยคำไม่รู้หรือความ เชื่อในมุมข,ของเขาเองอะไรเงี้ยแล้วเขาคิดว่าเอ้ยมันใช่เขาก็เลยพิมพ์ลงมาอะไรเงี้ยแล้วก็มันมัน,ม,นมันติดอยู่ในเนื้อในตัวเราเนี้ยแล้วคิดเลยว่าคนคนอื่นที่โดนเขาคงจะแบบว่าใช้ชีวิตยากแน่เลยอะ่ะคือคน,นบางคือคนบางคนอาจจะไม่ไม่ได้มีภูมิท่านทานหรือไวรัสเท่าพวกเราคนทํางานบันเทิงหรือวงการอื่นก็ตามเนี่ยที่เขาเจออะไรพวกนี้บางที แทนที่เขาได้โฟกัสทาเรื่องสิ่งที่ดีต่อตัวเขาต่อสังคมต่อครอบครัวหรืองานที่ดีที่จะทําให้คนอื่นมีความสุขเนี่ยมันกลายเป็นว่าต้องมาแก้ปัญหาต้องมาจัดการกับเรื่องที่ไม่ควรจะเป็นเรื่องอะไรใช่ใครับเพราะจริงๆคือต้องบอกว่าพวกเราอ่ะหรือพูดแทนคนอื่นๆแล้วกันว่าเขาเล่นโซเชียลกันเนี่ยเชื่อเชื่อว่าเขาก็ได้เห็นคําพูดอะไรพวกนี้อยู่แล้วอ่ะคืออยากให้พูดในสิ่งดีๆต่อกัน ในในปีนี้นะครับ2023แล้วก็แบบส่งผ่านความรู้สึกดีๆต่อกันดีกว่าคือบางทีเราอาจจะอยากพูดคำเนี้ยแต่เราลองนึกคือว่าถ้าเป็นเราแล้วเราโดนล่ะก็คิดว่าส่งผ่านความรู้สึกดีๆต่อกันดีกว่าครับพูดในสิ่งดีๆนะ,ะโรอให้กำลังใจแอนนา,มาไมทมาแอนด์ก็ปลื้มมากบบที่พี่โชว์แบบให้กำลังใจตัวตัวก็จริงๆคือเหมือนคือเราคือคือทางโปรก็คุยกับทางทีมเพราะว่าคือเราก็ให้กำลังใจเขาอยู่ก่อนก่อนที่เขาจะไปแข่งเนาะแล้วเราก็เห็นว่าแบบ เขาคือคนที่คล้ายๆกับเบลล์ออนคาวที่แบบว่าโหเขาตั้งใจทุกอย่างเขาแบบทําผมเองต่างหน้าเองเตรียมตัวเองวางโพสเจอร์ท่าทางเองทํากันบ้านทุกอย่างเองหมดเลยอะเราเลยรู้สึกว่าเฮ้ยในฐานะที่เราได้ไปหลายเมืองในโลกมาเรารู้สึกว่าการที่จะไปยืนอยู่ตรงนั้นอะในในที่ที่เราไม่คุ้นเคยกับกับคนชาติต่างๆที่เราไม่คุ้นเคยอะมันตื่นเต้นมากนะแล้วก็เลยคิดว่าเฮ้ยเาเอาความรู้สึกดีๆที่เราผ่านมาส่งผ่านให้เขาดีกว่า ซึ่งอย่างผลที่ออกมาเนี่ยคือพปรู้สึกว่าต่อให้มันจะดีหรือไม่ดีอ<ช>อย่างน้อยอะถ้าเราได้เริ่มทําเราก็มีความสุขแล้วอะ่ะเพราะว่าผลจะเป็นไงไม่รู้แต่ขอแค่มีความสุขในการที่เริ่มทําได้ลองดูเพราะว่าแค่นั้นเพียงพอแล้วหรนับอกว่าเาแบบแีีถ้าถ้าี่โะเาจะมี101ครับ <laughs> ก็จริงๆเขาเป็นตัวแทนคนไทยนะโปโปก็ดีใจมากที่แบบว่า เขากล้าที่จะลุกขึ้นมาทําสิ่งนี้อนะไรเงี้ยก็ขอเป็นกําลังใจให้แล้วก็ขอบคุณแทนคนไทยทั้งประเทศเลยนะฮะแน่นอน